ท่ามกลางสายลมที่พัดผ่านอยู่ตลอดเวลา หลวงตามั่นท่านได้ออกเดินจาริกธุดงค์ผ่านไปตามป่าเขาและท้องถิ่นทุรกันดารในหลายพื้นที่เพื่อเผยแผ่ธรรมตามที่ท่านได้ตั้งปณิธานเอาไว้ ในช่วงสาย ท่านเดินธุดงค์จนมาถึงยังเขตป่าดงดิบแห่งหนึ่ง ซึ่งดูแล้วเป็นสถานที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การเจริญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง แต่หลวงตามั่นก็รับรู้ได้ถึงความอันตรายและสิ่งเร้นลับที่ซ่อนอยู่ณป่าแห่งนี้ ระหว่างที่หลวงตายืนพิจารณาอยู่นั้นก็มีลมวูบใหญ่พัดมากระทบกับกายของท่าน เหมือนเป็นสัญญาณเตือนหลวงตาว่าไม่อยากให้ท่านเดินเข้าไปข้างใน แต่หลวงตาท่านได้ตัดสินใจแน่วแน่และท่านเองก็มาดีเพียงเพื่อจะขอใช้ป่านี้เป็นทางผ่านและอาศัยปักกลดค้างแรมเจริญภาวนาเท่านั้นไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใด ว่าแล้วหลวงตามั่นจึงก้าวเท้าเดินเข้าไปในป่า ทั้งที่ท่านก็รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะมีอุปสรรคและสิ่งลี้ลับที่รอท่านอยู่ ถึงจะเป็นตอนกลางวันแต่บริเวณข้างในป่าแห่งนี้กลับไม่มีแสงจากพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามา ทั้งยังมีหมอกหนาทึบปกคลุมตลอดทั้งเส้นทางทำให้บรรยากาศหนาวเย็นเป็นอย่างมาก ถึงแม้ท่านจะเป็นพระ แต่ทุกย่างก้าวที่เดินอยู่ในป่าแห่งนี้ก็ทำเอาหลวงตามั่นถึงกับขนลุกขนพองอยู่เหมือนกัน ผ่านไปสองวันเหตุการณ์ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี แต่ทุกๆคืนนับตั้งแต่ที่เดินเข้ามาในป่าแห่งนี้ ท่านจะได้ยินเสียงเหมือนกับมีนกตัวใหญ่ มาบินวนอยู่รอบๆอาณาบริเวณที่ท่านค้างแรมพอรุ่งเช้าก็หายไป ในช่วงบ่ายของอีกวัน หลวงตามั่นได้เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆจนมาถึงยังเขตป่าแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบริเวณที่เหมาะแก่การค้างแรมในค่ำคืนนี้ ในค่ำคืนของวันที่สามระหว่างที่ท่านเดินจงกรมอยู่นั้นก็ได้มีเสียงของสุนัขป่าเห่าหอนตอบรับกันเป็นทอดๆชวนให้ขนลุกเป็นอย่างยิ่ง พระอาจารย์ รีบกลับเข้าไปในกฎเถอะขอรับมีบางสิ่งมันกำลังมา อยู่ๆก็ได้มีเสียงของใครบางคนพูดขึ้น หลวงตาคิดว่าคงจะเป็นเสียงของเจ้าป่าเจ้าเขาที่ได้บอกเตือนท่านถึงภัยร้ายที่กำลังจะมาเยือน หลวงตามั่นรู้ถึงความอันตรายของป่าเขาในยามค่ำคืนเป็นอย่างดี ท่านจึงเดินกลับมานั่งยังในกลดเพื่อเจริญภาวนาในคืนนี้ต่อไป เข้าสู่กลางดึก เสียงของสัตว์น้อยใหญ่ที่ได้ร้องส่งเสียงและออกมาหากินในยามค่ำคืนก็เกิดเงียบลงอย่างน่าพิศวง
น่ากินมากๆเลย หอมจริงๆ
น้ำเสียงอันเย็นยะเยือกพร้อมกับมีกลิ่นเหม็นสาบน่าสะอิดสะเอียนได้ลอยมาตามลม ทำให้หลวงตามั่นที่กำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่นั้นถึงกับต้องออกจากสมาธิเพื่อลืมตาดูบริเวณรอบๆอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าที่เหยียบใบไม้แห้งดังซวบซาบกำลังเดินใกล้เข้ามา เงาดำตะคุ่มตะคุ่มที่เดินวนอยู่หลังพุ่มไม้ก็ปรากฏร่างของมันออกมา ซึ่งเป็นสุนัขสีดำตัวใหญ่ ดวงตาของมันแดงก่ำราวกับเปลวเพลิงเดินออกมายืนแยกเขี้ยวอยู่ต่อหน้าหลวงตาเหมือนกับมันต้องการอะไรบางอย่าง ก่อนที่ร่างของสุนัขตัวนั้นจะค่อยๆกลายเป็นร่างของผู้หญิงที่ใบหน้าเปื้อเปื้อนและเหี่ยวแห้งร่างกายดูสู้ผอมมีเขี้ยวแหลมคมแขนยาวแต่หลังค่อม ปะปนไปด้วยกลิ่นสาบของซากสัตว์ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ หลวงตารับรู้ได้ทันทีว่าร่างที่ยืนอยู่ตรงนั้นคงจะเป็นปอบหมาดำที่ชาวบ้านเขาได้ร่ำลือกัน
ชีวิตของท่านข้าขอเถิด ข้าหิว ข้าหิว
หลวงตามั่นไม่ได้รู้สึกหวาดหวั่นหรือกลัวในสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเลย สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงหรอกโยม มีเกิดขึ้น แล้วก็ย่อมดับไป หากร่างกายของอาตมา จะช่วยให้โยมคลายหิวได้ ก็มารับไปเถิด
ดี พูดง่ายๆ ข้าจะได้ไม่ต้องออกแรง <laughs> เจ้าพริมพริมพริมเจ้าพริมพริม <laughs>
แต่จงระลึกไว้เสมอ การเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม มันเป็นบาปนะโยม หลวงตาได้เทศเตือนสตินางปอบให้รู้จักละอายต่อบาป
<laughs> ข้าไม่สนใจหรอก ข้าหิว กลิ่นของท่านมันช่างยั่วน้ำลายข้าเหลือเกิน
ก่อนที่นางปอบจะพุ่งถึงตัวหลวงตาก็ได้มีสากตำข้าวพุ่งมาจากไหนไม่รู้กระแทกใส่ร่างของปอบหมาดำจนกระเด็น ก่อนที่เจ้าของสากนั้นจะปรากฏตัวออกมา นั่นก็คือกระหังตนหนึ่งที่ได้เห็นเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้น และเสียงเหมือนกับนกตัวใหญ่ที่หลวงตาได้ยินมาบินอยู่รอบๆบริเวณทุกคืน นั่นก็คือเสียงของกระหังตนนี้นี่เองแต่ไม่รู้ว่ามันมีจุดประสงค์อะไร ถึงได้ตามหลวงตามาตั้งแต่ทางเข้าป่า
น้อย ไอ้กระหังบ้า แกมายุ่งอะไรด้วยวะ
กระหังป่าไม่ได้ตอบอะไร ก่อนที่ปอบหมาดำจะพุ่งเข้าหาหวังที่จะปลิดชีพกระหังตนนี้ แต่ด้วยพลังของสากตำข้าวที่สามารถฟาดต้นไม้ใหญ่ให้หักกระเด็นได้ ทำให้กระหังป่ากระโดดใช้สากตำข้าวฟาดใส่ร่างของปอบจนกระเด็นส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่มันจะรีบคลานหนีออกไป
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อาตมาขอบใจโยมมากๆผลบุญ ก็จะเกิดแก่โยมเอง ถึงแม้ว่าหลวงตามั่นพยายามจะสนทนากับกระหังตนนั้นแต่ก็ไม่มีทีท่าว่ามันจะหันมาเอาแต่ยืนหันหลังให้เท่านั้น หลวงตามั่นได้นั่งพิจารณาอะไรบางอย่างก่อนที่ท่านจะเอ่ยถามออกไป โยมมิ่ง นั่นเองใช่ไหม หลวงตาได้พูดถามกระหังตนนั้นเหมือนกับรู้จักกันมาก่อน เมื่อได้ยินเช่นนั้นกระหังป่าจึงหันมาจนได้ ทำให้ความข้องใจทั้งหมดได้กระจ่างลง โยมมิ่ง ใช่เองจริงๆด้วย ไอ้มิ่ง นี่ข้าบอกเองแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับของพวกนี้ ทำไมเองไม่ฟังกันบ้างวะ นายมั่นได้พูดพร้อมกับยกหุ่นดินปั้นที่ดูเหมือนจะเป็นการทำเสน่ห์ให้กับใครบางคน มั่นกับมิ่งสองพี่น้องได้ยืนพูดคุยกันถึงเรื่องการกระทำอะไรบางอย่างของมิ่งผู้เป็นน้อง ก็ทำแค่นี้เองอะไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลยนี่นะ มิ่งได้เคยบอกกับพี่ชายว่าที่ตนต้องมาทำเรื่องพวกนี้นั้นก็เพราะว่ารายได้มันดีผู้คนชอบเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเลยทำให้ตน หันมาศึกษาศาสตร์มืดเพื่อหารายได้ นายมั่นเองก็รักและเป็นห่วงน้องชายเป็นอย่างมาก เขาไม่อยากให้นายมิ่งไปยุ่งกับศาสตร์ลึกลับพวกนี้ เพราะกลัวว่าสักวัน มนต์ดำพวกนั้นมันจะย้อนกลับมาเข้าตัวแต่ก็ไม่เคยเป็นผล สองพี่น้องเริ่มมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง เออ บ่นอยู่ได้อ่ะ ก็ทำยังไงได้เล่า เกิดมาก็ไม่เคยมีพ่อมีแม่คอยเลี้ยงดูเหมือนคนอื่นเขา ก็มีแต่ไอพี่ชายจนๆที่ทำอะไรก็ไม่รวยกับเขาสักทีมายืนพร่ำอยู่ตรงนี้ เมื่อได้ยินอย่างนั้นทำให้นายมั่นโมโหจนหน้ามืด เขาจึงได้ง้างมือฟาดไปที่ใบหน้าของน้องชายตนเองอย่างแรง ก็ดี งั้นฉันขอไปตามเส้นทางของฉันละกัน ด้วยความโกรธมิ่งได้เก็บข้าวของที่จำเป็นใส่ลงในย่ามใบเก่า ก่อนจะวิ่งออกจากบ้านไป พ่อแม่ของมั่นและมิ่งนั้นได้เสียชีวิตไปตั้งแต่พวกเขายังเด็ก สองเด็กชายไร้ซึ่งญาติมิตรทำให้มั่นต้องเลี้ยงดูน้องชายของตนมาตั้งแต่วันนั้น ผักสดๆไหมจ๊ะยายนี่ฉันปลูกเองเลยนะจ๊ะ มันต้องต่อสู้ดิ้นรนปลูกผักเก็บของป่าเพื่อหาเงินเอามาประทังทั้งสองชีวิตเรื่อยมา มันได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไป ก่อนจะมองไปยังมือทั้งสองข้างที่ได้ใช้เลี้ยงดูน้องชายคนนี้มาตั้งแต่แบบเบาะ วันนี้มันเป็นมือที่ได้ทำร้ายคนที่ตนรัก นี่ ข้าทำอะไรลงไปวะเนี่ย หลังจากวันนั้น มิ่งน้องชายก็ไม่เคยหวนกลับมาที่บ้าน ส่วนมั่นพี่ชายก็ได้แต่นั่งรอการกลับมาของน้องชายทุกคืนวัน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จนเวลาผ่านไปหลายสิบปี ก็ไม่มีใครแถวนี้พบเห็นนายมิ่งอีกเลย เมื่อคิดว่าโยม คงจะไม่หวนกลับมาอีกแล้ว อาตมา จึงหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม เพื่อขัดเกลากิเลส อุทิศผลบุญให้กับทุกๆคน และเพื่อที่สักวัน การออกธุดงค์ไปยังที่ต่างๆ อาจจะทำให้อาตมา ได้เจอกับน้องชาย ครอบครัวที่เหลืออยู่คนเดียวของอาตมาอีกครั้ง เป็นเพราะความโง่เขลาของฉันเอง ที่ไม่รู้ว่าคำสอนของพี่คือความหวังดี จนมนต์ดำพวกนั้น มันย้อนมาเล่นงานฉันจริงๆ ไปอยู่ที่ไหนก็ถูกคนเขาขับไล่หนแล้วหนเล่าจนต้องระเหเร่ร่อน มาอาศัยอยู่ตามป่าตามเขา ฉันไม่กล้าแม้แต่จะกลับบ้าน ไม่กล้ากลับไปเจอพี่ด้วยสภาพแบบนี้ จนวันที่ฉัน เห็นพี่มาที่นี่ ฉันดีใจมากที่ได้พบกับพี่อีกครั้ง ชีวิตคนเรา มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก อาจจะเป็นเพราะผลกรรมของพวกเราเอง แต่ก็ไม่เป็นไร ชีวิตที่เหลือ นับจากนี้ ขอให้โยมสร้างแต่กรรมดีนะ ผิด ก็รู้จักแก้ไข ให้ธรรมะช่วยขัดเกลาจิตใจ หวังว่า จะได้พบกันใหม่นะสหายข้า นายมิ่งได้ตัดสินใจ ทิ้งกระด้งและสาก สิ่งของมีอิทธิฤทธิ์ประจำกายกระหังเอาไว้ในป่า เพื่อที่จะติดตามหลวงตามั่น ออกเดินทางจาริกธุดงค์ไปยังที่ต่างๆ และอาศัยบารมีผ้าเหลืองของหลวงตา พร้อมกับการนั่งสมาธิ คอยยับยั้งเชื้อกระหังไม่ให้ออกมา ทำให้สองพี่น้องได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ขอบคุณที่ดูคลิปของเราจนจบ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาระผีสตอรี่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และอยากให้เราทำแอนิเมชันเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ